สวัสดีครับเพื่อนๆชาว RO ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง patch นะครับประจำวันที่ 30 พฤษภาคมนั่นเองครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมและพวกเราเนี่ยจะต้องรู้อะไรบ้างนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับอย่างแรกเลยนะครับผมที่มีการอัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นเรื่องของการ์ด costume ใหม่ทั้งหมด 5 ใบนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีความสามารถบอกอยู่นะครับโดยพื้นฐานของการ์ดเหล่านี้นะครับก็จะมีการบวก max เลือด 3% แทบจะทุกใบเลยฮะเห็นไหมฮะ max เลือด 3% max เลือด 3% นะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการบวกโจมตี monster ธาตุนั้นตี monster ขนาดอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นพวกการ์ดทั่วๆไปนะครับที่เอาไว้ใส่ในตัวชุดแฟชั่นนั่นเองนะครับถ้าให้ดูตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับจะเป็นการ์ดสีม่วงแบบนี้นะครับผมนี่จะเป็นการ์ดม่วงแบบนี้1ใบ2ใบ3ใบนะครับ4ใบแล้วก็5ใบแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือหัวข้อแรกที่ทาง patch note ของ Global เนี่ยได้มีการเขียนมาก็คือการ์ด costume ใหม่นั่นเองนะครับหัวข้อที่2นะครับหัวข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบที่ทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นนะครับแล้วก็เปลืองทรัพยากรในการอัพตัวละครขึ้นนั่นเองนะครับก็คือระบบอัปเกรดอุปกรณ์พาหนะใหม่นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นระบบที่จะเปิดให้เราทั้งหมดเนี่ย4ส่วนด้วยกันนะครับโดยที่เงื่อนไขการปลดเนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยนะส่วนที่1 80ส่วนที่2 88ส่วนที่3 93ส่วนที่4 100นะครับเลเวลตรงนี้ไม่ใช่เลเวลของสัตว์ขี่นะครับแต่เป็นเลเวลของตัวเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เล่น patch 120 อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมก็คือได้ปลดหมดแน่นอนนะครับส่วนวิธีการทำอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถมาลองอ่านดูได้หรือว่าจะรอทำพรุ่งนี้พร้อมๆกับผมใน stream ก็ได้นะครับแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยระบบนี้นะครับผมต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ครับผมว่าเราจะต้องใช้เพชรเพิ่มอีกค่อนข้างเยอะต่อสัปดาห์เลยนะครับคือเจ้าตัวระบบเนี่ยครับมันเป็นระบบที่นี่ฮะมันจะมี4ช่องแบบนี้ครับแต่ละช่องก็จะมี stat ที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดขึ้นไปด้วยไอเทมชิ้นใหม่ได้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะหา option อะไรต่างๆได้ด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับสิ่งที่ผมบอกว่าเปลืองเพชรเนี่ยก็คือเรื่องของไอเทมที่ใช้ในการอัพนั่นเองนะครับถ้าเรามาดูนะครับร้านค้า diamond คุณก็จะเห็นตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับเราจะใช้ทั้งหมด 1,500 diamond ต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ยังมีโล่อันนี้ครับโล่นี้จะใช้อีก250นะครับมีโล่ม่วงอีก300นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นตัวพื้นหลังสีทองแบบนี้ใช้อีก20นะครับก็ใช้อีก 3,000 รวมๆกันก็ประมาณ 5,000 นะครับประมาณ 5,000 เพชรต่อสัปดาห์นี่คือค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเติมขึ้นมาต่อสัปดาห์นะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่สายเปย์ใช้แมวอยู่แล้วนะครับเขาก็จะมีตัวนี้ให้เราซื้อได้ด้วยนะครับ500 ครั้งนะอันนี้ผมก็ลองกดซื้อไปอันหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ที่สามารถซื้อได้ไม่จำกัดนะครับแล้วก็จะมีอันนี้ไม่จำกัดเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับที่ใช้ diamond ซื้อได้ไม่จำกัดเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีอีก2อย่างที่ใช้ diamond ซื้อไม่ได้นะครับตัวนี้ก็จะจำกัดอยู่ที่10 ครั้งแล้วก็ตัวที่เป็นพื้นหลังสีแดงเนี่ยก็จะจำกัดอยู่ที่1ครั้งต่อสัปดาห์นั่นเองนะครับพวกนี้ก็จะเป็นของในการอัพสัตว์ขี่นั่นเองนะครับส่วนรายละเอียดโดยรวมว่าเฮ้ยเราจะต้องอัพอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้พอมีเวอร์ชั่นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะครับตรงนี้นะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคอนเทนต์ที่อัพเข้ามาแล้วก็เชื่อว่าสุลต่านหลายๆคนก็พลังแตะเกินล้านกันง่ายๆแน่นอนพอมีระบบนี้เข้ามานะครับแล้วก็พลังของทุกๆคนก็จะอัพขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับผม เรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องของการเล่น Phantom Hunt นั่นเองนะครับ Phantom Hunt เนี่ยตอนนี้คือเล่นกันในเซิร์ฟเนี่ยบางเซิร์ฟก็แทบจะไม่มีคนลงประมูลในบางบอสแล้วนะครับเขาก็เลยเพิ่มในส่วนของการจับคู่ข้ามเซิร์ฟมาด้วยนะครับผมแล้วก็มีการแก้ไขพวกกติกาการประมูลแผนที่ต่างๆด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะยังมีการเปลี่ยนแก้ไขกติกาการเล่นด้วยนะครับตรงนี้หัวกิลอะไรต่างๆเนี่ยก็คือสามารถที่จะมาลองอ่านได้นะครับผมว่าเฮ้ยแต่ละโหมดแต่ละ portal เนี่ยมันจำกัดจำนวนกี่คนนะครับผมแล้วก็สามารถตี MVP แบบไหนได้บ้างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีพวก MVP ที่เป็นร่างโคลนหรือว่าตัวปลอมแล้วด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องรางวัลต่างๆเนี่ยก็จะมีการปรับด้วยนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นข้อมูลโดยรวมนะครับของ Phantom Hunt นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยตรงเนี้ยคือตอนนี้บางคนไม่ใช่บางคนอ่ะหลายๆคนเล่นแล้วรู้สึกไม่ค่อย enjoy นะครับเขาก็เลยมีการปรับตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับเพื่อให้มันสนุกขึ้นหรือว่ามันดีขึ้นข้ามเซิร์ฟได้ไปตีกับเซิร์ฟอื่นนะครับรวมถึงของรางวัลหรือวิธีการเล่นต่างๆก็จะสนุกมากขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานะครับโอ้โหอันนี้ผมบอกเลยว่าผมอ่านแล้วรู้สึกช็อกนิดนึงนะฮะ Number One Raffle นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็น Number One Raffle ที่มีปีกแดงนะครับที่อยู่ในหน้า Asian Cup นะครับผมนะหลายๆคนน่าจะได้เห็นแล้วนะครับแล้วก็กิจกรรมนี้นะครับจะเริ่มวันที่1มิถุนายนนะครับตอนเที่ยงเป็นต้นไปนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมเขาก็จะให้เราเนี่ย เล่น Number One Raffle ตามปกตินั่นแหละนะครับแต่ว่าใครที่สามารถ last shot ได้นะครับ มันจะได้ของจาก Prize Pool นะครับบวกกับได้รางวัลใหญ่สุดท้ายเพิ่มอีก1ชิ้นก็คือปีกแดงดำเนี่ยแหละฮะ ซึ่งปีกแดงดำนี้โหดไหม โหดครับ บวก P Def 16 M Def 10 Strength Index อย่างละ 8 ครับ P Damage กับ M Damage 10%นะครับ Move Speed 5%ถ้าบวก 10 Skill Damage 7%ครับ บวก 15 นะครับ หลังจากได้รับความเสียหาย จะทำให้ PVP Damage Reduction ของตัวเองเพิ่มขึ้น 500 เป็นเวลา 6 วินาที และ cooldown เพียงแค่ 8 วิ และบวก 18 หลังสร้างความเสียหาย จะทำให้ PVP Damage ของตนเองเพิ่มขึ้น 500 ต่อเนื่อง 6 วิ cooldown 8 วินะครับ และบวก 20 Move Speed บวก 5%นะครับ นี่เป็นแฟชั่นส่วนหลังที่เถื่อนมาก ๆ เลยนะครับ ในการเล่น PVP แล้วก็น่าจะเป็นชิ้นแรกที่มี option ตอนบวก 20 ซึ่งเอามาแบบ ล่อแบบให้คนต้องกดกันหมดตู้อ่ะ เข้าใจไหม เพราะว่ามันได้เป็น last shot อะไรประมาณเนี้ยนะ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีบอกด้วยนะครับผมว่าraffle ครั้งนี้นะครับ ก็จะมีพวก Pet Value Pack นะครับมี Special Purple Card อัลบั้มอะไรพวกนี้นะครับ Red Sigil นะครับ Perfect Sigil Crystal นะครับ หรือว่าพวกกล่องรูปปั้นนะครับ Special Reputation Box ก็คือจะเป็นพวกทำ Medal อะไรต่างๆนะครับผมเนี่ยก็ของต่างๆค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ไอตัว Pet Value Pack เนี่ยเขาก็บอกว่าสามารถเลือกสัตว์ Limited ได้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอวันที่ 1 มิถุนายนเนี่ยก็ใกล้มากๆแล้วนะครับ ผมก็จะมีมาให้เปิดกันนะครับ ใครที่หวังว่าจะซื้อปีกแดงง่ายๆเนี่ยก็คือตัดใจได้เลยนะครับ เพราะว่ามันต้อง last shot เท่านั้นนะ ค่อนข้างที่จะโหดมากๆนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้นะครับก็จะมี Tournament Raffle Token นะครับ ไอเทม Tournament Raffle Token สามารถซื้อได้จาก RO Shop Special Offer gift สุดคุ้มนะครับ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ซื้อด้วย diamond ในราคา 150 diamond ต่อ 1 ใบ สามารถซื้อได้วันละ 3 ใบนะครับแล้วก็ซื้อด้วยเหนียนเบอรี่ราคา 150 เหนียนเบอรี่เหมือนกัน ไม่จำกัดจำนวนการซื้อห้ามพลาดนะครับผมก็ง่ายๆเลยครับ สายฟรีวันละ 3วันละ 3วันละ 3 สายแมวซื้อได้ไม่จำกัดตามงบที่คุณมีเลยนะครับ อันนี้คือกิจกรรม Number One Raffle แบบใหม่นะครับ ต่อนะฮะ Sky City นะครับ รอบนี้ Sky City เนี่ยผมก็บอกเลยว่า มันมาวันที่ 30 เลยนะครับ แล้วคุณคิดดูนะ 30 เนี่ย Sky City มาปั๊บ นับไป 31 1 Number One Raffle เข้าเลย คือกิจมันจะซ้อนกันแบบ รัวๆนะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เติมจริงๆนะครับผม สำหรับ ตัวของSky City นะครับผมก็จะเป็นเหมือนกับของทางไต้หวันเลยนะครับ ทางไต้หวันเป็นยังไง Global ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ของรางวัลที่มีให้แลกตามชั้นก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ แต่ว่าจะมี Sigil ใหม่อย่างตัวนี้นะครับ Immortal Body สีส้มนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าจะใช้เล่นจริงๆเนี่ยควรจะทำถึงเลเวล3เป็นอย่างต่ำนะครับผม นอกจากนี้นะครับตัวของด้านข้างนะครับก็จะมีทั้ง rune Immortal Body นะครับแล้วก็แฟชั่นที่เป็นแฟชั่นไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับพวกแฟชั่นไดโนเสาร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟชั่นที่เป็นของสายถึกซะมากกว่านะครับผมแล้วก็มีพวกเลือกสัตว์เลี้ยงนะครับมีพวกเลือกการ์ดต่างๆนะครับการ์ดม่วงนะแล้วก็จะมีส่วนหน้านะครับส่วนหน้าอันนี้จะเหมาะกับ Ranger นะครับเพราะว่าจะมีการบวกพวก damage ระยะไกล cri damage อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็พวก rune แดงนะครับก็มีให้เลือกนะครับเลเวล50 ก็จะได้เป็นสัตว์เลี้ยงนะอันนี้ก็จะเป็นพวกส่วนปากนะครับส่วนปากตัวนี้ก็จะได้แบบเรื่องของการเด้งเลือดเวลาตีแล้วมีโอกาสเด้งเลือดกลับมา 10% อะไรแบบนี้60 ก็มีพวกการ์ด mini boss นะครับผม นะแล้วก็65นะครับ65 ก็จะเป็น rune นะครับ70 จะเป็นหลังครับหลังสายถึกเหมือนกันนะครับเป็นหลังไข่ไดโนเสาร์แบบนี้นะครับ75 ก็จะเป็น rune แดงนะครับ80 เป็นสัตว์นะครับ85 เป็นที่รีเฟืองนะครับ90 เป็น rune แดงนะครับ95 เป็นสมุดการ์ดนะครับเลเวล100นะครับก็จะเป็นตัวชุดนะครับชุดนี้ก็ค่อนข้างโหดเหมือนกันสำหรับสายถึกนะจะเน้นแบบถึกๆเลยก็คือโดน damage กายภาพปุ๊บได้ reduct 24% โดน damage เวทได้ reduct เวท 24% อะไรแบบนี้ครับรวมถึง reduct ข้างบนมันก็สูงอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็เหมาะกับสายถึกครับไม่ใช่สาย damage นะครับแล้วก็เลเวล120 หรือว่าชั้น 120 เนี่ยก็จะเป็นสัตว์ขี่สุดตึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นปราสาทนะครับสุดมุ้งมิ้งเลยนะตัวนี้ก็จะบวกในเรื่องของการกันเวทแล้วก็กันกายภาพนะครับ reduction เนาะแล้วก็ตีขนาดเล็กกับตีขนาดกลางนะครับอย่างละ 12% หมดเลยค่อนข้างโหดแล้วก็คิดว่าเป็นแฟชั่นที่หลายๆคนน่าจะชอบเพราะว่ามันดูน่ารักด้วยนะครับอันนี้ก็ชั้น 120 นะครับจัดเต็มได้เลยนะประมาณนี้นะพวก Sky City นะครับผมแล้วก็รวมถึงแพ็คเด้งเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อ้างอิงของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันได้ไหมนะครับแต่คิดว่าน่าจะคล้ายๆกันนะครับตรงที่มีพวกพลั่วมีพวกของเล่นต่างๆนะครับกิจกรรม Sky City เนี่ยถ้ามาเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับคุณก็จะต้องใช้เพชรนะครับอยู่ที่ 5,000 เพชรนะครับในการซื้อตัวพลั่วตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวของเล่นนะครับอีก 6,000 เพชรนะครับรวมเป็น 11,000 เพชรนะครับสำหรับกิจกรรม Sky City ที่เราจะต้องใช้ diamond ขั้นต่ำในการแลกนั่นเองนะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกแมวพวกอะไรแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น Sky City นะครับนี่เห็นไหมจะมีอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ sigil สีส้มด้วยนะครับผมว่ามันทำอะไรได้นะครับอันนี้เนี่ยจริงๆข้อดีของมันเลเวล3เนี่ยก็คือมันสามารถที่จะเด้งในส่วนของ PVP Ward ได้ด้วยใครที่เล่น PVP เนี่ยผมว่ามองว่าคุณควรจะทำมากๆนะครับสำหรับ rune นี้นะแล้วก็แพ็คสุดคุ้มที่บอกไปนะครับเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3แพ็คเห็นไหมฮะ มันจะมีทั้งหมด3แพ็คนะครับซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเหมือนกับทางไต้หวันเลยที่มันออกมา3แพ็คแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะมีในส่วนของ Wheel of Taros นั่นเองนะครับ Wheel of Taros เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ ไม่แพงมากนะครับต้องบอกว่าไม่แพงมากนะฮะแล้วก็คือคล้ายๆกับซื้อแพ็คนั่นแหละคือจ่ายครบก็ได้ครบได้ของครบไปนะครับกิจกรรมนี้จะเข้าวันที่ 6 มิถุนายนนั่นเองนะครับในกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีไอเทมทั้งหมด 8 ชิ้นนะครับ จะมีไอเทมทั้งหมด 10 ชิ้นนะแต่ว่าเราเลือก 8 ชิ้นนะครับแล้วก็สุ่มของกันไปนะครับตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะเหมือนไต้หวันนะครับไต้หวันเนี่ยก็ทำเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นตัวแบบนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเติบโตของในการรีพวกออฟประดับดันแมวนะครับหรือว่าพวกรูปปั้นนะครับมันจะมีพวกรูปปั้นใหม่ๆเห็นไหมรูปปั้นกล่อง F ที่เป็นของใหม่ๆนะครับแล้วก็พวกของเติบโตขนนกอะไรแบบนี้นะครับตัวนี้ถ้าเหมาหมดประมาณ1แพ็คก็น่าจะได้ครบแล้วนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตู้ Wishing นั่นเองนะครับก็คือชุดซาลาเปาที่ผมเคยได้ทำการรีวิวไปในก่อนหน้านี้นะครับชุดนี้ก็จะเหมาะกับอาชีพแมวสายกายภาพมากๆนะครับรวมถึงชูร่าด้วยนะครับก็จะค่อนข้างเหมาะเพราะว่าเป็นชุดที่เพิ่ม damage ไร้ธาตุได้ค่อนข้างสูงมากๆตามค่า melee P damage นะถ้าใครยังไม่เคยดูรีวิวก็สามารถไปดูกันได้นะครับชุดนี้จะมาวันที่ 5 มิถุนายนนั่นเองนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับเรื่องของ Focus Summon แบบจำกัดเวลานะครับอันนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะเปิด ตัวของแฟชั่นย้อนหลังได้นั่นเองนะครับตั้งแต่วันที่ 8 มิถุนาถึง 22 มิถุนายนนะครับแฟชั่นย้อนหลังคือยังไงนะครับก็คือเราสามารถเข้ามาที่ Wishing นะครับแล้วก็เราสามารถมาเลือกตัวนี้แล้วก็เลือกเปิดได้ครับผมว่าเราอยากเปิดตู้ไหนย้อนหลังบ้างนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะมีการนำกลับเข้ามาครับต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการขายของครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมาตั้งแต่วันที่ 31 เลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะ ซื้อพวกแพ็กเกจนะครับแล้วก็จะได้เป็นตัว Four Leaf Clover นะครับซึ่ง Four Leaf Clover เนี่ยก็สามารถเอาไปซื้อแพ็กเกจซ้ำซ้อนได้อีกนะครับอธิบายอย่างนี้เพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจดูภาพในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเลยนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็จะมีแพ็กเกจต่างๆให้เราซื้อนะครับอย่างเช่นแพ็คนี้นะครับก็จะได้เป็นของอัพสัตว์ขี่ตัวใหม่แล้วก็ได้ตัว Four Leaf Clover ไปนะครับคือในทุกแพ็กเกจเนี่ยจะมีพวก Four Leaf Clover อยู่ครับเห็นไหมฮะมี Four Leaf Clover มีแพ็กเกจของสัตว์ขี่ใหม่ ตัวนี้ก็มีเห็นไหม ของสัตว์ขี่ใหม่คือมันก็จะมีพวก Four Leaf Clover อะไรพวกนี้แทรกอยู่หมดเลยนะครับหรือใครจะทำ rune ใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นแพ็คแมวแบบเนี้ยนะครับและไอตัว Four Leaf Clover เนี่ยก็จะใช้ 3 ใบเนี่ยมาซื้อกล่องนี้เพื่อสุ่มว่าจะได้อะไรจากกล่องนี้อีกทีหนึ่งครับก็จะเป็นการขายรูปแบบใหม่ของทางเกมเขาอะนะครับประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็น Monday Goodie เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็จะเป็นแพ็คเด้งวันจันทร์ที่เด้งครั้งละ35 บาท35 บาทเหมือนเดิมนะมีตลอดทุกวันจันทร์นะครับแล้วก็จะมีการเพิ่ม Weekend Assist Gift Pack ใหม่นะครับอันนี้ก็จะตามระยะเวลาตรงนี้เลยนะครับ1มิถุนา8มิถุนาไปจนถึงวันที่29มิถุนาเลยนะครับก็คือปลายๆของ Asian Cup ถ้าเกิดมันไม่เลื่อนนะ แล้วก็ข้อ 6 ก็แพ็กเกจพิเศษอีกนะครับอันนี้ก็จะเป็น Early Month Welcome Gift ต่างๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพวกแพ็คแบบ Rune โซมงโซมาร์กหรือว่า Heart of Valor ที่เอาไว้ทำสัตว์ขี่นะครับแล้วก็ที่เหลือก็มีบอกแต่ชื่อแพ็คเนาะแต่ว่าไม่ได้บอกว่า มีอะไรข้างในนะครับอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันเอาเองว่าแพ็คเด้งพวกนี้มันจะมีอะไรนั่นเองนะครับมาต่อกันเลยนะครับกับคาฟ่าบาซ่านะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องของแพ็กเกจเหมือนเดิมนะครับก็ feeling มันก็จะประมาณนี้นะครับจะขายของต่างๆพวกนี้เลยนะครับมีอะไรที่เราอยากได้เราก็สามารถซื้อได้นะครับพวกการ์ด mini boss เอยนะครับ กล่องตีบงตีบวก rune ส้มเอยนะครับที่รีเฟืองดงเฟืองแดงนะครับมีหมดเลยนะครับเป็นแพ็กเกจทั่วๆไปที่มันวนเวียนมาอยู่แล้วนะอันนี้ทุกคนก็น่าจะพอทราบดีหรือถ้าเกิดใครอยากเน้นอะไรก็ลองมาอ่านรายละเอียดดูได้นะครับแต่ไม่ต้องอ่านก็ได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ 10 โมงเนี่ยมันก็มาแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Festival Event นะครับก็ทั่วๆไปเลยนะครับ Design for Combat เพิ่มเวลาฟาร์มเสาร์อาทิตย์นะครับ Beach Party นะครับอันนี้ก็จะเป็นการให้เราฆ่ามอนเพื่อรับตัว Ingredient Voucher นะครับแล้วก็เอาเป็นตัวของตั๋วเนี่ยมาแลกเป็นวัตถุดิบแล้วก็เอาวัตถุดิบเนี่ยมาทำอาหารส่งให้ NPC ต่างๆนะครับ Helheim Speed Run นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งตัวนี้ก็สามารถไปเล่นเอาเพชรได้นะครับมาลังโด Supply นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นแจกของฟรีนะ Super Extreme Challenge นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่ง Cat Hand Caravan Double นะครับส่งเรือแมวคูณ 2 อะไรพวกนี้นะก็จะเป็นอีเวนท์ที่มันวนๆมาเหมือนเดิมนะครับเป็นวนๆกันไปวนๆกันมานะครับการ์ดคูณ 2 ยังไม่มานะครับต่อไปนะครับผมก็จะมีเรื่องของเนื้อหาในการปรับปรุงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเกาะแมวนะครับผมที่อาจจะมีการแก้บั๊กนะครับผมแล้วก็ของบางชิ้นที่เราไม่สามารถหาได้นะครับก็จะถูกแก้ในตรงนี้นะต่อมาก็จะมีการปรับในเรื่องของ Diamond Shop นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการปรับพวกเรื่องของ limit การซื้อของต่างๆใน Diamond Shop หรือว่าบางเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดมากี่วันกี่วันจะสามารถซื้อของได้เพิ่มเติมครับ ตรงนี้ก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับแล้วข้อที่ 3 ย่อยตรงนี้อื่นๆนะครับเขาก็จะมีการยกเลิกนะครับเรื่องของการใช้อาชีพซ้ำนะครับใน TOC นั่นเองนะครับตอนนี้ก็สามารถที่จะเล่นอาชีพซ้ำกันได้แล้วนะก่อนหน้านี้คืออาชีพซ้ำเกิน2ก็คือลงไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้เขาก็ยกเลิกเรื่องนี้ไปนะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการเปลี่ยนสถานะของ Royal Guard นะครับ Mighty Defender นะครับเมื่ออยู่ในสถานะ Attack Stance จะไม่ถูกบังคับเปลี่ยนเป็น Defense Stance หลังจากฟื้นคืนชีพหรือเปลี่ยนแผนที่นั่นเองนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาว Royal Guard มีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็คือปกติเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนเป็นแบบ Attack Stance แล้วเราตายเนี่ยมันจะกลับมาเป็น Mighty Defender เสมอแต่ว่าอันนี้จะไม่กลับแล้วนะครับตายสถานะไหนก็เกิดเป็นสถานะนั้นเลยนะครับเพิ่มฟังก์ชันแสดงสถานะเครือข่ายอุปกรณ์ที่มุมซ้ายบนเพื่อช่วยให้นักผจญภัยตรวจสอบสถานะเครือข่ายของตนได้ชัดเจนนะครับก็เรื่องเน็ตเรื่องปิงนะครับเพิ่มแถบรางวัลภารกิจใหม่เพื่อช่วยนักผจญภัยดูตัวอย่างรางวัลที่ได้รับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนะครับเพิ่มปุ่มลัด skill sigil และ statue ใน launcher ด้วยนะครับอันนี้ก็จะมีพวกเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือน hotkey คีย์ลัดเข้ามา นะครับเพิ่มคำอธิบาย Damage Bonus Damage Reduction ต่อทุกเผ่าพันธุ์และสกิลระดับพิเศษของ guild skill นะครับปรับคำอธิบาย EXP และ Server Level ในหน้าจอข้อมูลตัวละครนะครับยกเลิกจำกัดจำนวนซื้อ Pet Park One Day Ticket ในแต่ละวัน อันนี้ก็คือเอาไว้ลงดันสัตว์นะครับก็ไม่จำกัดแล้วนะสามารถเรียกคืนไอเทม Amber ได้แล้วนะครับในราคา Eden Coin คูณ 1 ต่อชิ้นนะครับผมแล้วก็ปรับคำอธิบายของคุณสมบัติของค่า DEX นะครับ แสดงเปอร์เซ็นต์ PVP Ward Recovery นะครับเปอร์เซ็นต์ความเสียหายที่สร้างต่อผู้เล่น และเปอร์เซ็นต์ Damage Reduction จากผู้เล่นบนหน้าจอด้วยนะครับปรับปรุงแก้ไขคำอธิบายสกิลของ Guillotine Cross Archbishop และสกิล Chili Bomb ของโดแรมเพื่อให้สอดคล้องกับเอฟเฟกต์จริงมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เขามีการปรับในเรื่องอื่นๆนั่นเองนะครับที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการแก้บั๊กทั้งหมดเลยนะครับผมว่าบั๊กต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถมาอ่านได้นะครับผมเรื่องของสกิลเรื่องของการ์ดเรื่องของพวก การตีบวกอะไรต่างๆนะครับตรงนี้มาลองอ่านดูได้เลยนะครับแล้วก็ ประกาศเนื้อหาใหม่ล่วงหน้านะครับก็คือการกลับมาอีกครั้งของ Ultimate Crash นะครับก็คือกิจกรรมไก่ไข่นั่นแหละฮะ วิธีการเล่น GVG แบบข้ามเซิร์ฟเวอร์กำลังจะมาถึงแล้วนะตรงนี้ก็มีการ test มาค่อนข้างนานแล้วนะครับยังไม่มีการนำเข้ามาสักทีนะซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับแล้วก็อัปเดตวิธีการเล่นของ Moonlit Arena อย่างต่อเนื่องนะครับ patch หน้าก็ดูแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามาตามนี้จริงๆก็ถือว่าไม่ได้น่าสนใจมากนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ที่คนรอคอยกันก็จะเป็นเรื่องของพวก patch ที่มันมีระบบใหม่ๆอย่างระบบแต่งงานระบบย้ายเพศหรือว่าอาชีพใหม่ๆอย่าง Sorcerer หรืออะไรเงี้ยก็ยังไม่เห็นมีการพูดถึงในส่วนนี้นะครับจะประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่า ใน patch note นี้ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะครับยังมีเรื่องของการปรับสมดุลด้วยเนาะที่ผมเคยได้ทำคลิปออกไปให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ารอบนี้เนี่ยจะมีการปรับสมดุลอะไรบ้างนะครับส่วนเรื่องของการแข่งขัน Asian Championship นะครับตรงนี้ผมก็ยังไม่ทราบจริงๆนะครับว่าเขาจะทำอย่างไรต่อจะเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดเลยหรือเปล่านะครับหรือว่าจะกลับมาแข่งเร็วๆนี้นะครับอันนี้ก็ต้องรอให้ทางเกมเนี่ยเขามีการประกาศออกมาก่อนนะครับผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมาแข่งต่อหรือว่าจะมีการปรับกติกาอะไรหรือเปล่านั่นเองนะครับผมก็ถือว่ามาแจ้งข่าวสารแล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตวันที่ 30 พฤษภาคมนั่นเองนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นเป็นภาพมากกว่านี้เล่นในเกมมากกว่านี้ก็สามารถมาติดตามกันใน stream ได้เช่นเดียวกันนะครับรอบนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ทำคลิปออกมาช้านิดนึงนะพอดีผมติดงานข้างนอกก็เลยทำให้ช้าไปนิดนึงนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจเพื่อนๆกันนะครับถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ